สวัสดีครับ ผมอ้ายปุ้ยสอนกีตาร์ง่ายๆนะครับ วันนี้จะมาสอนเพลง Wonderful Tonight แบบง่ายๆนะครับ แบบฉบับที่ใครๆก็เล่นได้นะครับสำหรับเพลงนี้ก็จะมี สี่ คอร์ดด้วยกันนะครับ ก็จะมีคอร์ด G คอร์ด D on F sharp แล้วก็คอร์ด C แล้วก็คอร์ด D นะครับอ่าสำหรับคอร์ดแรกนะครับนิ้วโป้งนะครับอยู่ที่สาย หก ช่องที่ สาม นะครับ เกาแบบนี้นะครับ หก สี่ สาม หก hammer on D on F sharp นะครับ เบส สี่ สาม เบสเหมือนเดิมนะครับ เบส สี่ สาม เบส hammer on เหมือนเดิมนะครับ ช่องเดิมเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยสายเปล่านะครับ แล้วก็คอร์ด C นะครับ ห้า สี่ สาม ห้า แล้วก็ hammer on ต่อไปให้ใช้นิ้วนางเล่นที่สายที่สี่ช่องที่สองนะครับ พร้อมกับ ต่อไปนะครับชุดของคอร์ด D นะครับ อยู่ที่สายสี่นะครับ สี่ สาม สอง สาม สอง นี่ครับเล่นพร้อมกันนะครับ แล้วก็สไลด์มาที่ช่องที่สี่นะครับ นะครับ แล้วก็ hammer on ช่องที่สามสายสองไปช่องที่ห้าสายสองนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ hammer on แล้วก็มา G อีกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าก็ไปลองฝึกกันง่ายๆนะครับสำหรับเพลง Wonderful Tonight นะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นเพลงอะไรนั้นเดี๋ยวมาสอนอีกทีนะครับโอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณมากครับ